สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า เขารู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับเรานะแล้วก็เป็นทิศทางแนวโน้มของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาในปีหน้าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อ่ามันเป็นดวงโดยรวมนะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะยังไงก็เขาเรียกว่าอะไรดูขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเนาะอันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนมันใช่อ่ะอาจจะหยุดคลิปดูเพื่อบอกว่าตั้งสมาธิก็ได้นะคะในการเลือกแล้วค่อยเล่นคลิปได้นะจ๊ะอันนี้เป็นหนึ่งสองสามเมื่อเลือกได้แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะคะเหมือนเคยคือดูได้ทุกเพศนะคะความรักไม่มีเพศแล้วก็เป็นดวงโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไปนะไม่ต้องไปซีเรียสตอนนี้คนกองที่หนึ่งมาตั้งสมาธิเลยค่ะ นะว่าตอนนี้เขาอะคนนั้นรู้สึกยังไงเมื่อเวลาที่ไม่ได้เจอกับคนกองนี้อืมเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเอ่ยเวลาที่ไม่ได้เจอไม่ได้พูดคุยเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงอยู่นะคะ อืมเก้าเหรียญ ไนท์ถือเหรียญ Emperor เหมือนไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่นะคนที่คุณถามถึงเนี่ยเอ่อไปมุ่งเรื่องงงเรื่องงานเรื่องแบบว่าธุระปะปังของตัวเอง แล้วก็ เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขารอให้คุณเป็นฝ่ายทักเข้าหาเขาอะอืมเป็นฝ่ายแสดงออกอะไรบางอย่างเหมือนเขารู้สึกว่าเขารอดูท่าทีคุณไม่อยากจะแสดงออกดูซิจะเป็นยังไงเขาคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้มีความต่างด้านอายุกับคุณได้หรืออยู่ไกลกันก็ได้นะคะอืมมันมีบางอย่างที่ต่างกันบางคนอาจจะเป็นสถานะหน้าที่การงานก็ได้เช่นกันนะมันมีความต่างอยู่แล้วเขาก็เป็นคนนิ่งๆเงียบๆถามว่า เอ่อตอนที่เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณเขารู้สึกยังไงเรารู้สึกเหมือนกับว่า เขาก็ยุ่งอยู่กับตัวเองอะค่ะวุ่นวายอยู่กับตัวเองในการหางงหาเงินนู่นนี่นั่นแต่ว่าแล้วก็อีกในหนึ่งคือเขาอยากดูท่าทีของคุณน่ะ ว่าเวลาที่ไม่ได้คุยกับเขาเวลาที่ไม่ได้สื่อสารกับเขาตัวคุณมีความกังวลกระวายใจขนาดไหนนู่นนี่นั่นแล้วก็จริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าใครบางคนในกองนี้อาจจะมีหนึ่งมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้กับสองถ้าแบบเบาๆก็คือมีตรรกะบางอย่างที่มันไม่ตรงกันนิสัยที่แบบว่าไปด้วยกันไม่ได้มีข้อขัดแย้งกันเกิดขึ้นในระยะนี้หรือเปล่าแล้วก็เขามีความลังเลใจในบางเรื่องอยู่นะตอนนี้นะเหมือนพยายามที่จะปรับสมดุลแต่จริงๆแล้ว มันเหมือนคุณก็เข้ามามีอิทธิพลต่อความคิดเขาเยอะนะจ๊ะไม่ใช่ว่าไม่มีนะอืม มาดูต่อว่าเขาคนนั้นตอนนี้รู้สึกกับคนกองนี้ยังไงรักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่านะจ๊ะตั้งสมาธิไว้เลยนะมันเป็นการดูโดยรวมดังนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะ ถ้าอยากดูเป็นของคุณเน้นๆเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ มาดูว่าเขาคนนั้นรู้สึกกับคนกองนี้ยังไง เปิดให้แปดใบจุกๆไปเลย อืม มีกำแพงอยู่ในหัวใจ เจ็ดไม้ ชาริออตอืมเนี่ยมันเหมือนสถานะคนไกลกันมากมีอุปสรรคเยอะแล้วบางคนอาจจะห่างๆบางคนมีการมาถามคนที่เลิกลากันแล้วหรือยังคะหรือเขาคนนั้นเคยผ่านเรื่องราวที่มันไม่ค่อยโอเคขึ้นมาหรือเปล่าในเรื่องของความรักอืม ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอ เหมือนคุณเข้ามาทำให้เขาอะ หัวใจที่ตายด้าน อันนี้ออกแนวแบบโอ๊ยละครมากเลยอะแต่ว่าไพ่มันบอกอย่างนั้นจริงๆ หัวใจที่เคยตายด้าน หัวใจที่เคยคิดว่าเออคงจะไม่ได้รู้สึกหรือมีความรักกับใคร มันมีมันเกิดบางอย่างเกิดขึ้น มันมีความสนใจคุณเกิดขึ้น แต่ความสนใจเนี้ยเรารู้สึกว่าเขายังมีระยะห่างยังเว้นวรรคบางคนเนี่ยที่มีระยะห่างเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่ไกลกัน เอ่อมันเดินทางมาเจอกันไม่สะดวกแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของนิสัยอาจจะเป็นเรื่องของความคิดเออสังคมนู่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะเป็นหน้าที่การงานคือร่วงเรื่องโดยรวมรอบตัวก็อาจจะเป็นอุปสรรคหลายๆอย่างจนเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมเปิดใจให้กับคุณจริงๆอะแต่ถามว่ามันมีความชอบไหมมันมีความชอบคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยโลกนี้มันดูสดใสนะคุณเป็นคนร่าเริงคุณเป็นคนแจ่มใสคุณเข้ามาสร้างเสียงหัวเราะเข้ามาสร้างความอบอุ่นเข้ามาสร้างรอยยิ้มให้เขาแต่ตอนนี้เหมือนตัวเขาอะยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งยังไม่ค่อยที่อยากจะเอ่อสานสัมพันธ์มากหรือเข้าหามากแต่ก็เหมือนจะยังไม่ได้หายไปจากชีวิตสักเท่าไหร่นะคะแม้ว่าขึ้น The Death แต่ว่าเรามองว่า The Death นี่อาจจะหมายถึงว่าเออเมื่อก่อนเคยแบบไม่ค่อยพร้อมที่จะมีความรักจริงๆตอนนี้ตัวเขาก็ยังไม่พร้อมนั่นแหละแต่ถามว่ามันมีความสนใจคุณไหมมีมันมีความชอบคุณอยู่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอะดูแบบมีเสน่ห์บางอย่างดึงดูดเขาอะ อาจจะมีการถูกใจเอ่อเช่นการวางตัวน้ำเสียงรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสวยเป็นคนมีเสน่ห์แต่ตัวนี้ตัวเขาก็เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ควรที่จะถลำลึกมากกว่านี้ไม่ควรที่จะคิดไปมากกว่านี้เพราะกลัวตัวเองเจ็บแล้วก็รู้สึกว่าการที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมันมี safe zone บางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขา happy และเขาปลอดภัยนะแต่จริงๆก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณเออมีความเป็นห่วงเป็นใย มีการใส่ใจอยากดูแลอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่มันจะมีระยะห่างกันอยู่มันไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนะคะอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะจ๊ะอืม แล้วก็มาดูซิว่า ต้นปีหน้าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน ขอห้าใบค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปฏิสัมพันธ์กันแล้วนะ พูดคุยรู้จักกันดีแล้วนะคะ อย่าถามถึงคนที่เขายังไม่ได้รู้จักเรานะ แต่ดูเพื่อการมโนได้ไหมได้ค่ะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงในปีหน้าจะเป็นยังไงเอ่ย ห้าใบจ้า ร่วงนะคะ อืม เด็กดาบ แปดเหรียญ Wheel of Fortune เจ็ดดาบ เรามองว่าความสัมพันธ์น่ะก็เหมือนจะยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ นะ เหมือนมันไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่างคนต่างมีพื้นที่ต่างมีสเปซของตัวเอง เหมือนอยากเข้าหาแต่ก็ไม่ค่อยกล้าออกตัวเต็มที่สักเท่าไหร่ มันเหมือนไปได้ไหมมันก็ไปได้แต่ว่าหนึ่งเนื่องด้วยมันก็อาจจะดูจากเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่เนาะ เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าเธอทำแบบที่ทำเป็นอยู่อ่ะ ไม่ว่าคุณจะเข้าหาขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะมีแผนยังไง เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าทำตามแผนเดิม มันก็เข้าได้แหละ ไปเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้ไปในแบบที่คุณหวังสักเท่าไหร่ อืม อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนนะคะ คนกองนี้ จริงๆคนกองนี้ก็รู้อะไรบางอย่างแล้วล่ะว่า ควรที่จะเข้าหาขนาดไหน หรือทำอะไรมากขนาดไหน แต่เหมือน เอ่อ ตัวเองอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากที่จะเข้าหามากเป็นผู้หญิงอะเนาะ ไม่อยากแบบว่าแสดงออกเยอะกลัวผิดหวังก็ได้ ขอขยายเจ็ดดาบหน่อยค่ะ อืม เอาจริงๆเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าอยากจะแสดงออกอะไร หรืออยากจะพูดคุย อยากจะทำอะไร ให้แสดงออกให้พูดคุยไปเลยนะคะ อืม ไม่งั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้ เรารู้สึกเหมือนคนกองนี้ยังดูกักๆ อยากจะเข้าแต่ก็ไม่เข้า แต่ออกแนวแบบพูดคุยไปเรื่อยๆอ่ะ อืม แล้วก็ในที่นี้ในปีหน้าอาจจะไม่ได้หมายรวมถึงทั้งปีก็ได้เนาะ อาจจะเป็นแค่สามเดือนแรกของปีหน้าก็ได้นะจ๊ะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกันมากนะคะทุกคน อืม แล้วก็มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรกับสถานการณ์ความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้บ้างเอ่ย มันเป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปคิดมากนะ อะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเรานะจ๊ะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่น อืม บอกเลยว่าความรักในช่วงนี้มีอุปสรรคมีปัญหานะคะ อาจจะมาจากบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวาย เออ ในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยโอเค หรืออาจจะมีเรื่องขัดแย้ง มีความคิดที่ขัดแย้งกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ มีอุปสรรคเขาเรียกว่ามีพายุเข้าในเรื่องของความรัก ฉะนั้นอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นนะคะ แล้วก็คนกองนี้ เหมือนแบบว่าถ้าเกิดบางคนห่างกันเดี๋ยวก็จะได้กลับมาเจอกันนะอืมมันเหมือนยังตัดกันไม่ขาดแล้วก็ให้ระวังในที่นี้ค่ะอาจจะไม่ได้อิงคนที่คุณถามถึงก็ได้แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตแต่ก็จะกลับมาสร้างปัญหาได้ด้วยนะยังไงให้ระวังไว้หน่อยนะจ๊ะมาจากคนเก่าๆในที่นี้ไม่ใช่ว่าแฟนเก่ากิ๊กเก่าอย่างเดียวอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะมาสร้างความวุ่นวายอาจจะอาจจะมาสร้างปัญหาให้คนกองนี้ได้นะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ เอ่อมาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่สองนะจ๊ะอืมมาดูกองนี้กันดีกว่า เอ่อดูได้ทุกเพศนะคะความรักไม่มีเพศแล้วก็เป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะมาดูว่ามาตั้งสมาธิกันเลยดีกว่ามา ค่อยๆมีสมาธินะคะว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงบ้างเมื่อเวลาที่ไม่ได้เจอหรือไม่ได้คุยกับคนกองนี้คะ แปดไม้สามไม้ มีการส่องมีการมองเราอยู่นะจ๊ะ เอ่อเมื่อเวลาที่ไม่ได้คุยไม่ได้เจอเหรอเรารู้สึกว่าเขาอยากจะทักอยากจะคุย อยากจะพูดจากับคุณนะแล้วก็มีการอยากที่จะเข้าหาคุณแล้วก็มีการส่องมีการมองในที่นี้อาจจะรอคุณเป็นฝ่ายทักไปได้ด้วยนะคะหรือว่ารอประเด็นในการเริ่มพูดเริ่มคุยกันได้นะอืมก็ออกแนวดูดีนะคะแต่แต่เหมือนการรอการอยากเข้าหาของเขามันไม่ได้ออกแนวกระวนกระวายอ่ะนึกออกปะเดี๋ยวเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็ได้คุยกันเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีความ happy มีความดีด้าอยู่ในนั้นแล้วก็มันมีบางอย่างเรารู้สึกว่าขึ้น Devil อ่ะมีบางอย่างในตัวคุณก็ยังคงดึงดูดเขาแล้วก็มันเหมือน Devil มันออกแนวร้ายๆเรารู้สึกว่าเขาอยากจะแกล้งคุณด้วยด้วยซ้ำนะเอออยู่ๆความคิดก็เข้ามาว่าเฮ้ยอยากมีการแบบวางแผนแกล้งอะไรหรือเปล่าวันนี้เออมีการหยอกล้ออะไรเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เหมือนตัวเขาพยายามว่าอย่าแสดงออกเยอะอย่าอะไรเยอะมันมีควีนดาบมากั้นอยู่อ่ะอืมมาห้ามห้ามจิตใจบางอย่างอยู่นะคะเนี่ยอืม เนี่ยแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณก็มีการส่องมีการมองอยากรู้เรื่องราวของความเป็นไปของคุณเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แบบว่าออกแนวอยากรู้มากอยากส่องมากมันเหมือนเป็นแบบออกแนวชิลๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วก็มีอาการแบบอยากแกล้งอยากบริหารเสน่ห์ของตัวเองได้ด้วยนะอืม ร้ายเหมือนกันนะคะคนที่คุณถามถึงเนี่ย ออกแนวแพรวๆได้แล้วก็มาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกหรือว่าคิดยังไงกับคุณกองนี้คะเปิดให้แปดใบจุกๆไปเลยนะจ๊ะมาตั้งสมาธิกันค่ะถ้าอยากเออมันเป็นดวงโดยรวมนะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ มาแล้วใบแรก อืม The Sun มาเลย ดูมีความสดใส แล้วก็บางทีเขาคนนี้ อาจจะมีเขาเรียกว่าอาจจะบุคลิกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะ ดูเหมือนเด็ก ดูหลั่นล้า หรือว่าอาจจะมีการต่างด้านอายุกันได้นะจ๊ะ แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ มัน happy นะ เออ รู้สึกดีกับคุณ มีหกไม้ เออฮะ Justice เข้ามานะจ๊ะ The World แล้วรู้สึกว่าเขามองว่าเคมีต่างๆเข้ากันนะ พูดคุยไปทางเดียวกัน เออ อาจจะเป็นการชอบเรื่องเดียวกันคุยกันรู้เรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม มันไปได้ด้วยกันได้ แล้วก็มันมีการเก็บซ่อนความรู้สึกกันอยู่นะเนี่ย อืม อ่ะ ฉันเปิดไพ่ขาดไปใบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อ่ะจริงๆ ความรู้สึกของเขาอะแล้วก็บางคนมีความรู้สึกผิดด้วยว่า เฮ้ย รักนี้มันควรที่จะเกิดขึ้นหรอ มีสามดาบเกิดขึ้นหนึ่ง ขออ่านก่อนเขาคนนั้นอาจจะไม่โสด หรือตัวคุณอาจจะไม่โสด หรือเขาอาจจะมองว่า ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะไม่เหมาะสมที่จะเกิดขึ้นก็ได้ อืม เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะโอเคเหรอ มันจะดีเหรอ บางคนเนี่ยอาจจะรวมถึงการมีแผลใจมาก่อนก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เรารู้สึกว่าเคมีต่างๆอ่ะมันเข้ากัน มันมีความสนุกสนาน มันมีความเฮฮา มันมีความแบบอยากเอาชนะอะไรบางอย่าง มันเรารู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเขาอาจจะรู้แล้วว่า เฮ้ย คุณรู้สึกยังไงกับเขาหรือเปล่า แต่คุณยังไม่บอกอ่ะ ยังไม่แสดงออกหรือแสดงท่าทีอะไรมาก มันเหมือนคนเล่นเกมกันอยู่เลยอ่ะ มันเป็นหกดาบกับเอามันเป็นหกไม้กับเจ็ดดาบ เรารู้สึกเหมือนเขาพยายามที่จะล้วงความลับของคุณก็ได้ หรือตัวคุณพยายามที่จะล้วงความลับของเขาก็ได้นะจ๊ะ อืม แต่ถามว่ามันไปต่อกันได้ไหม ในความคิดเขาว่ามันไปต่อกันได้ มันพูดคุยกันได้ แล้วเขามองคุณเป็นผู้หญิงที่อ้วนที่น่ารัก ไม่ใช่ เป็นผู้หญิงที่ เออเป็นคนอบอุ่น เป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง แล้วก็เขาก็ยังอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะเรียนรู้ตัวคุณไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ออกแนวพิศวาสมากมาย แต่เป็นออกแนวในเชิงบวกของการที่แบบว่าโอเพนอะ อืม แล้วก็เขาคนนี้เป็นคนที่อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายในเรื่องของความรักได้นะ อืม ดังนั้นไพ่ก็เลยแบบ เรามองว่ามันไม่ได้ออกแนวเชิงชอบมากหรือว่ารักนะคะ แต่ออกแนวประมาณแบบว่า เอออยู่ในช่วงก้ำกึ่งตัดสินใจจะไปยังไงดี แต่ถามว่าพูดคุยกันแล้วมันโอเคไหม มันโอเค มันดี มันไปได้ด้วยดี แต่เหมือนตอนนี้เขายังไม่ได้อยากมีสถานะอะไรมากมายนะตอนนี้ เพราะว่ามาทั้ง The World มาทั้งเก้าถ้วย อาจจะรอดูท่าทีรอดูจังหวะนู่นนี่นั่นอยู่ แต่ happy ที่ได้เจอ happy ที่ได้คุย happy ที่ได้รู้จักกันนะจ๊ะ อืม อุ๊ยขอโทษค่ะ แล้วก็มาดูหัวข้อต่อไปว่า ช่วงต้นปีหน้า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นจะไปในทิศทางไหนคะ อืม มีเด็กถ้วยเข้ามานะจ๊ะ Temperance มีการพูดคุยยังไม่ได้ห่างหายออกจากกันนะ แต่ว่าอุปสรรคปัญหามีเยอะนะคะ อ่า ควีนเหรียญ เด็กไม้ แล้วก็ควีนไม้ เรามองว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับธุระปะปังอะไรบางอย่างได้ การงานได้ การช่วยเหลือบางอย่างได้ แล้วก็บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นที่อยากจะเข้าหา อยากจะพูดคุย แต่ว่ามันดูเป็นไปได้ยากหน่อย ความคาดหวังเยอะ เหมือนไพ่การจะบอกว่าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปในทิศทางไหนตัวเราก็ต้องเป็นคนลงมือนะ เหมือนยังไม่ได้บอกแนวโน้มความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์จากหน้าไพ่อะเหมือนยังพูดคุยยังติดต่อยังเรียนรู้นิสัยใจคอกันเยอะแยะ แล้วก็ในที่นี้ให้ระวังการมีคู่แข่งเข้ามาด้วยนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็อุปสรรคต่างๆมากมาย อาจจะเป็นเรื่องของนิสัย อาจจะเป็นเรื่องของสถานะทางสังคมนู่นนี่นั่นอ่ะ มีเยอะเข้ามานะคะ แล้วก็คนกองนี้เหมือนอยากได้อะไรในเรื่องของความรักก็ต้องลงมือทำนะ มันรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้เข้าหาเรามากเท่าที่ควร เราก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายสร้างโอกาสสร้างจังหวะ ของช่วงเวลาของช่วงความสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ รีบคว้าไว้นะเนี่ย อืม ขอเปิดอีกสามใบค่ะ แถมให้คนกองนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในต้นปีหน้าของคนกองนี้กับเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเป็นยังไงขออีกสามใบจ้า มันออกแนวเหมือนแบบว่าต้องปฏิบัติต้องต้องทำอะไรอย่างเงี้ย อืม ดูคำตอบยังดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ อืม เอาจริงๆไม่น่าเปิดเลยเนาะ มันเหมือนไปได้เรื่อยๆ แต่ออกแนวเพื่อน ออกแนวพี่น้อง แล้วก็ ไพ่กำลังจะบอกว่าลดความคาดหวังหน่อย ไม่งั้นเราจะเหนื่อย เราจะเครียดนะคะ แต่ว่าถ้าอยากทำอะไร ทำไปได้เลยนะจ๊ะ อืม ก็มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ดี เราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นละกัน อืม มาดูกันค่ะว่า เอ่อ ความรักในช่วงนี้ของคนกองนี้จะเป็นยังไงเอ่ย ค่ะสองใบจ้า ให้ดึงไม่ออกนะคะ อืม เรามองว่าคนกองนี้ในช่วงนี้อาจจะมีใครเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันได้ กรณีแรกนะ ได้เจอเป้าหมายใหม่ ได้เจอผู้คนใหม่ๆ และจะเข้ามาในแบบที่คุณไม่คาดคิด เข้ามาแบบรวดเร็ว ในที่นี้อาจจะแบบว่าเฮ้ยเกิดอุบัติเหตุแล้วแบบว่าวิ่งไปชนเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเหมือนในหนังอะเออตรงมุมตึกอะไรอย่างงี้ได้เอออันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าไปยืนดักรออยู่ที่มุมตึกกันทุกคนนะคะไม่ใช่เรารู้สึกว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคนใหม่ๆให้เรารู้จักให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เข้ามาในแบบว่ารวดเร็วไม่ทันตั้งตัวได้นะคะคนกองนี้เรามองว่า หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้ในบางคน เนี่ยมีโอกาสได้เจอได้พูดได้คุยกับใครแบบว่าผู้คนใหม่ๆในการสานสัมพันธ์ใหม่ๆได้แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะให้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเข้ามาแบบรวดเร็วกระทันหันไม่ทันตั้งตัวได้ดังนั้นโอกาสเข้ามาแล้วอยู่ที่คุณจะคว้าไว้หรือเปล่านะจ๊ะเออแม้ว่าไพ่ใบนี้จะไม่ดีนะแต่เรามองว่าไพ่ใบนี้มันสื่อถึงการรวดเร็วรุนแรง อ่าอะไรที่คุณคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณคิดก็ได้แต่เรารู้สึกว่าเนื่องจากใบนี้เป็นใบหลักดังนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นนั่นแหละมาแบบรวดเร็วมาแบบว่าให้คุณรีบคว้าไว้อะในเรื่องของความรักนะยังไงก็แบบมีความดีๆอยู่นั่นแหละยิ้มแก้มปริไว้ได้นะคะคนกองนี้ยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ เช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่สามกันนะจ๊ะความรักไม่มีเพศนะคะ แล้วก็เป็นการดูโดยรวมดังนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะมาตั้งสมาธิกันดีกว่าว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเวลาที่ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับคนกองนี้ค่ะ ขอห้าใบจ้ะ มีความเป็นเดวิลเกิดขึ้นนะจ๊ะในจิตใจ ไม่ค่อยแสดงออกนะบอกเลยแต่ที่จริงในใจอ่ะรู้สึกไม่โอเคอยากจะทักหาอยากจะพูดคุยมีความอ่อนไหวมีความหวั่นไหวเยอะคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาเยอะมีการดึงดูดต่อเขาเยอะ แต่ว่าภายนอกเขาจะดูไม่ได้แสดงออกเหมือนทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆนิ่งๆนะคะแล้วก็คนกองนี้ ที่คุณถามถึงอาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้เป็นคนที่มีความต่างด้านอายุต่างสถานะหรืออยู่ไกลกันได้นะคะอืม มีความต่างอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเขาจะเป็นคนนิ่งๆนิ่งเงียบๆรู้สึกบางครั้งคุณกองนี้จะรู้สึกว่าเข้าถึงยาก จริงๆแล้วดูมีฐานะดีได้ด้วยนะเนี่ยอืมเข้าถึงยากจริงๆแล้วเขาอะก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคนั่นแหละเนื่องจากมีสิบดาบเกิดขึ้นเนาะไม่ค่อยโอเคในที่นี้ตัวเขาอาจจะมีอาการปวดหลอยปวดไหลปวดไหลอะไรล่ะปวดหลังปวดไหล่ร่วมด้วยนะคะเขาอยากจะทักหาคุณแหละอยากจะเข้ามาพูดคุยแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เออมันการมันเป็นการที่จะเข้าหามากเกินไปหรือเปล่าคุณจะอดเขาเรียกว่าอะไรคุณจะอึดอัดไหม คุณจะโอเคกับมันไหมแต่ถามว่าเขามีความรู้สึกหวั่นไหวนะเวลาที่เขาไม่ได้คุยไม่ได้คิดเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้คุยไม่ได้เจอกับคุณมันมีความรู้สึกหวั่นไหวมีการคิดถึงนั่นแหละโอ้เอาง่ายๆอารมณ์ประมาณนี้อยู่ๆก็ติดติดขัดขัดนะคะจากการพูดจาอืม แล้วเขาคนนั้นตอนนี้รู้สึกยังไงคนกองนี้คะรักคนกองนี้ไหม ชอบคนกองนี้ไหมอืมประทับใจคนกองนี้หรือเปล่าเปิดให้แปดใบไปเลยเนาะ อืม The World นะคะ Wheel of Fortune หกไม้ The Sun The Sun มาทุกกองเลยนะจ๊ะเนี่ย อืมเก้าเหรียญ เขาก็รู้สึกโอเคกับคุณนะคะ เหมือนมันอยากจะพัฒนาไปมากขึ้นมีความเป็น Devil อะบางคนในที่นี้เป็น friend with benefit กันหรือเปล่า อันนี้ขอถามตรงๆนะ เอ่อมีความสัมพันธ์ทางกายกันแล้วหรือยัง แต่ถ้ายังไม่มีเรารู้สึกว่า เออเขารู้สึกยังไงกับคุณ มันไม่ได้ออกแนวเชิงชอบ เชิงรัก พิศวาสอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันมีความรู้สึกดีๆ ที่อยากจะพัฒนา ที่อยากจะพูดคุย ที่อยากจะรู้จัก แต่ยังไม่อยากมีสถานะ แต่อยากมีอะไรด้วย <laughs> นึกออกไหมในที่นี้บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องสิบแปดบวก บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์บางอย่างธุรกิจบางอย่างได้ หรือเป็นเรื่องของแรงดึงดูดบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เออ แม้ว่าไม่อยากที่จะมีสถานะกับใคร แต่ก็ยังอยากที่จะพูดคุยหรือรู้จักกับคุณ เขารู้สึกเหมือนกับว่า มันพูดคุยกันรู้เรื่อง มัน happy มันไปได้กันได้ด้วยดี และอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เหมือนตัวเขาพยายามที่จะไม่มี เขาเรียกว่าอะไร เว้นระยะห่างระหว่างคุณกับเขาไว้ด้วยซ้ำนะ เหมือนยังไม่อยากที่จะสานต่อ ยังไม่อยากที่จะผูกพันมากกว่านี้ เรารู้สึกว่ากองนี้ไม่เหมาะกับสถานะที่แบบว่ารักกันแล้วนะคะ หัวข้อนี้จริงๆแล้วไม่ได้เหมาะกับคนที่เป็นแฟนกันและอยู่ไกลกันเลยนะ เนี่ย อืม เรารู้สึกเหมือนเขายังมีความกักกักบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ถามว่า happy ไหม happy จริงๆแล้วก็มีความรู้สึกอยากที่จะทำความรู้จักหรือเข้าหาคุณมากกว่านี้ ในที่นี้อาจจะอยากไปเจอตัวเป็นๆ อยากพูดคุย อยากทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็ happy ในการที่มีคุณแหละ แต่มันยังไม่ได้ออกแนวลึกซึ้งหรือหวานแหววมาก นี่อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ไพ่บอกก็ได้เนาะ ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อะไรที่มันโอเคเราก็คิดว่าเป็นของเราก็ได้ อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้ อยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะ เริ่มยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่าแนวโน้มช่วงต้นปีหน้าของคนกองนี้กับเขาคนนั้น จะเป็นไปในทิศทางไหนคะไพ่ อืม มี The Death เกิดขึ้นนะจ๊ะ เหมือนคนกองนี้รู้สึกว่ามันต้องจบแล้วสถานะ จบเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างหรือเปล่า สิบเหรียญ ควีนดาบ สี่ไม้ เจ็ดเหรียญ แล้วก็เก้าไม้ อ่า คนกองนี้ไปแอบรักคนที่มีเจ้าของหรือเปล่าคะ เหมือนคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยหนึ่งนะ ขออ่านก่อนสำหรับคนที่แบบว่าไปชอบใครที่มีเจ้าของหรือตัวเองเนี่ยแหละที่มีเจ้าของ คุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อยู่แล้วแหละ เออ แล้วก็เขาอาจจะมีคนนั้นของเขา ตัวคุณอาจจะมีคนนั้นของคุณ แล้วมันแบบ มัน มันไม่อยากที่จะถลำลึกไปกว่านี้ ดังนั้นความสัมพันธ์เนี้ย มันยังคงพูดคุยยังคงติดต่อกันไหมมีค่ะ ยังคงพูดคุยยังคงติดต่อกัน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณอยากจะให้เป็น เพราะว่ามันจะมีกำแพงบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ควรที่จะถลำลึกมากไปกว่านี้ ไม่ควรที่จะไปไกลมากกว่านี้นะ ในช่วงต้นปีหน้า แต่ถ้าตัวเขาโสด ตัวคุณโสด ไม่ได้ติดสถานะทางสังคม ไม่ได้ติดสถานะทางแบบว่า เอ่อ หน้าที่การงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ มองว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นพูดคุย เอ่อ บางคนอาจจะมีการคบกันได้นะ แต่เนื่องด้วยอาจจะนิสัยใจคอให้ระวังไว้นิดนึงว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็น มันยังมีความรู้สึกอึดอัด ยังมีความรู้สึกกักกัก ยังมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าใกล้ชิด แต่เหมือนมันมีกำแพงบางอย่างเกิดขึ้น อืม ดังนั้นให้ระวังไว้หน่อยนะคะ บางคนอาจจะเพราะว่าด้วยความไกลกันก็ได้เนาะ เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่เอาใจไปเล่นเต็มร้อย หรือไม่ก็ฝั่งเขาก็ได้ที่จะรู้สึกว่ายังไม่อยากเอาใจมาเล่นเต็มร้อย มันยังมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางอย่างที่เป็นกำแพงอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณก็มีความดื้อนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าตัวเขาก็มีความดื้อ นี่มีปืน นี่มีดาบ เหมือนตีกัน เหมือนพร้อมที่จะตีกันเลยนะจ๊ะเนี่ย ขอขยายเก้าไม้หน่อย ถ้าเกิดในสถานะของคนที่โสดทั้งคู่ พร้อมที่จะโอเพนความสัมพันธ์ทั้งคู่ อืม เรามองว่านิสัยใจคอไปด้วยกันยากอ่ะ เอาจริงๆต้องมีการปรับตัวเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์นะ บอกเลยคนกองนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีที่สุด หนึ่งคนกองนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่คิดมาก ขี้กังวล ขี้เอาแต่ใจ คิดเยอะ คิดนู่นคิดนี่ แล้วก็เป็นคนขี้วีนได้ด้วยนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ไอการที่ทะเลาะแต่ละครั้งมันอาจจะทำให้คุณค่อยๆห่างกันก็ได้ ดังนั้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ แล้วก็ใจเย็นลงหน่อย ลดความเอาแต่ใจลงหน่อยนะคะ แนวโน้มทิศทางจะได้ออกมาดีขึ้นนะจ๊ะ อืม ก็เกิดคุณเปลี่ยนผลไพ่ก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกัน ยังไงก็ให้กำลังใจคนกองนี้นะคะ ขอให้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะจ๊ะ happy happy นะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ อ๋อลืมอ่านอีกหัวข้อหนึ่งตายแล้วโดนตีหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มาดูว่าเอ่อความรักในช่วงนี้ของคนกองนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ฉันก็อวยพรไปเสร็จสรรพ ลืมอ่านหัวข้อสุดท้ายไม่มีใครเตือนฉันเลยนะ ฉันก็ว่าทำไมมันเร็วๆนี่ไง ไพ่บอกแล้วเนี่ยคนกองเนี้ย อย่าปากไวบอกเลยว่าอย่าปากไวในความรักในช่วงนี้ให้ระวังการพูดจาให้ระวังการสื่อสารให้ระวังการแสดงออกบางอย่างแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาเจอกันได้นะคะบอกเลยมีเกณฑ์พัฒนานะเกิดขึ้นสำหรับคนกองนี้ในเรื่องราวของความรักมีเกณฑ์ที่จะไปข้างหน้าแต่ ให้ระวังปากของตัวเองไว้ให้ระวังการกระทำของตัวเองไว้บางครั้งแทนที่มันจะได้ไปข้างหน้ามันอาจจะถอยหลังก็ได้หรือเลี้ยวไปทางอื่นเลยก็ได้อยู่ที่ตัวเราเป็นคนกำหนดในรูปแบบของความสัมพันธ์ด้วยนะจ๊ะยังไงให้ระวังไว้หน่อยแต่จริงๆอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจหรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันด้วยซ้ำนะจ๊ะโอ้ยเลิศอะแต่ว่ายังออกแนวแบบคุยไปเรื่อยๆ ในที่นี้อยากจะมีสถานะหรือไม่มีสถานะอาจจะอยู่ที่การตกลงกันก็ได้นะ ออกแนวดูมีความแฮปปี้อยู่นะคะคนกองนี้ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีอวยพรอีกรอบหนึ่งได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะจ๊ะ วันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า